ก่อนเราเคยเดิน บิณฑบาต ต้องผ่านบ้านพวกเธอเราเนี่ย ใช่ เดินจนคนไม่ตายก็ตายไปหลายคนแล้ว อย่างนี้เขาทำสักครั้งในชีวิตก็ เถอะ ไปนิพพานได้ บุญคราวเดียวนะ ให้ได้ ตายก็ไม่ตกนรก แต่เราก็ปรารถนานะชาวบ้านทุกคนอยากก็มีโอกาสทำบุญ แต่เราบิณฑบาตไม่ได้ บิณฑบาต ไม่ได้กลัวคนตกนรกนะ กลัวมันสร้างนรก ก็มันสร้างนรก เดี๋ยวขุมมันจะกว้างขึ้น แต่วันนี้ครบรอบวันบวชก็ โน่นเนี่ยบ่ายโมงกว่าๆจนถึงจะเกิด ตอนนี้ยังไม่เกิดเลยยังไม่เล่าอะไรให้ฟัง กำลังล่องลอยเป็นสัมภเวสีอยู่ <laughs> ยังไม่ได้เกิด <laughs> บ่ายโมงนิดๆ
มีคนฝากมาทำบุญ เจาะน้ำบาดาลกับหลวงพ่อ
อ๋อดีจ้ะ
ร่วมบุญบวชกับหลวงพ่อร่วมบุญทุกอย่างกับหลวงพ่อ
โมทนาบุญนะสมปรารถนานะ แต่ก่อนที่ฉันจะมาบวชก็มีเรื่องตลกเยอะ คนอื่นอาจจะไม่ตลกแต่ฉันน่ะตลก ไอ้ที่ตลกก็เพราะว่า เราไม่ได้พอใจที่อยากมาบวช ตั้งแต่แรก แรกเริ่มนะ มันไม่มีเลย ความคิดสักนิดก็ยังไม่เคยปรากฏผุดขึ้นมาในใจเราเลย มันเหมือนช่วง เป็นสัมภเวสียังไงอย่างนั้น ยังไม่รู้ไม่มีที่จุติ ยังไม่มี ความคิดที่จะไปที่ไหนอยู่ที่ไหนก็เล่ร่อนไปเรื่อยเปื่อยชีวิตเรานะ เหมือนบุญเรายังน้อยเนี่ยวาระที่จะถึงเวลาของเรา ที่จะมาอยู่ใน ใต้ผ้ากาสาวพัสอย่างเงี้ยนะมันยังมาไม่ถึง มันเลยไม่คิด ไม่คิดอยากไม่คิดจะบวชไม่คิดปรารถนาไม่มีความรู้สึกพึงพอใจตรงไหนว่า เป็นเห็นพระก็เห็นกับพระ พระเขาบวชกันก็แค่นั้นแหละเพราะเรา บวชพระมานับเป็นร้อยๆองค์เลย ก่อนที่เราจะบวช แต่ไม่ได้เป็นเจ้าภาพ แล้วก็ไม่ได้ มีส่วนร่วมกับการบวชเขาหรอกแต่อยู่ในงานบวชเพราะเราเป็นนักดนตรี <laughs> ก็แห่นาค นาคไหนเราก็ไปแห่ให้เขาไง แห่เขารอบโบสถ์เราก็แห่เขารอบโบสถ์ เวลาเขาเข้าโบสถ์แล้วเวลาเขาครองผ้าเราก็ยัง เล่นดนตรีให้เขาครองผ้าเขาเสร็จบวชเสร็จปั๊บเขาไปฉันอาหารมื้อแรกเรายังเล่นดนตรีเขากินอาหารเลย ตั้งแต่เริ่มต้นเขาเป็นนาคว่าอย่างเนี้ยเย็นเขาบวชพรุ่งนี้วันนี้เขาก็ไปทำขวัญ นาคกัน เราก็ต้องไปบ้านคนบวชตั้งแต่ 4 โมงเย็น 4 โมงเย็นเราก็เริ่มโหมโลงใช่ไหมล่ะ จะเป็นปีพาทก็โหมโลงแล้ว โหมโลงเย็นแล้ว โหมโลงเย็นเสร็จเอาก็มันผสมประสานมีทั้งแตรด้วยเครื่องเป่าด้วยมีทั้งระนาดวงปี่พาทย์ไม้แข็งด้วย เรามันถนัดทั้งสองเรื่องใช่ไหมล่ะเวลาเจ้าภาพใจปั้มหน่อยเขาก็หาสองอย่าง สมัยก่อนนะไอเรางานอดิเรกเล่นๆ แต่ถ้าเจ้าภาพใจไม่ปั้มหน่อยเขาก็เอาเฉพาะพวกแตรวงอย่างเดียว ปี่พาทย์เขาก็ไม่เอาไปมันหนักสตังเขา ก็อยู่ตั้งแต่ 4 โมงเย็นของสมมติว่าวันนี้จึงบวชก็อยู่มาเลยค้างบ้านเจ้าภาพ แล้วก็บวชวัดแล้วก็ค้างวัด อยู่อย่างนั้นนะจนฝ่าจะเสร็จก็เสร็จตอนที่เขาบวชเป็นพระเสร็จแล้วแล้วก็ไปฉันอาหารฉลองเพลกัน อาหารเพลกันนะ นั่นแหละ แล้วถึงจะได้กลับ คืนกับวัน อย่างเงี้ย ปีหนึ่งปีหนึ่งก็ไหลหน้า ตั้งแต่ฉันอายุ14จนอายุ27เธอคิดว่าฉันได้บวชกี่องค์ 13 ปีอะทุกพรรษาเนี่ยต้องมีแน่งานบวช ตั้งแต่เด็กๆอายุ14ตอน เล่นไป ฝึกดนตรี ที่โรงเรียน เขานะ ครูเขาก็จะพาเด็กนักเรียนไป งานไหนเขารับเอาเด็กไปก็เด็กไปแห่ไปเป่าไปแห่ไปเป่าก็ว่ากันไปไปทำฟันหน้าก็ไป เจอหน้าเจอหมอทำฟันเก่งๆก็ บางทีดนตรีก็สู้เขาไม่ได้ บางทีหมอไม่เก่ง หมอก็สู้ดนตรีไม่ได้ บางทีหมอทำฟันกวนตีนดนตรีก็กวนตีนด้วย <laughs> มันกวนมาก็กวนไป จำได้ สมัยนั้นครูเขาก็จะมีสุรา เป็นเพื่อนเพราะเขาอยู่โรงงานสุราบางยี่ขัน ไปไหนก็มีสุราหิ้วปีกไปด้วยนะ อันนี้ก็ เวลาหมอทำฝันก็เห็นไป ครูก็กรึบ มึงส่งมาเลย ร้องมาเลยมึงร้องร้องดนตรีต้องรับอย่างนี้ เคยไหมตามงานบวชก็จะมีเขาก็ร้องส่งมาดนตรีก็รับนี่รับ นี่คนร้องมันร้องไม่เก่งมันร้องกวนเอา กวนเอาไม่กวนตีนกวนเอา กวนให้เราออกจากมัน เราสมมติครูกำลังกลุ่มนี่ ฟ้าปืนวางกล่องปีเลย .38 ลูกโม่ วางบนกล่องปีเลย มึงส่งมาเลย โอ้ยไอ้พวกเรามันเด็กๆ เด็กๆเล่นเอาครูทำลูกศิษย์เสียวหมด จะยิงกันเลยว่า นี่จะฆ่าจะแกล้งกันในงานบวช คือมันเรื่องมันเราผ่าน ชีวิตของคนที่เขามีเรื่องอย่างนี้ มาตั้งแต่เด็ก แต่เราไม่เคยพอใจที่จะอยากเป็นบวชเป็นพระอยากเป็นพระกับเขา ไม่เคยรู้สึกอะไรเขาเลยกันเขาพระเขาเทศ เวลาบางทีก็มีเทศตอนจะบวชใช่ไหมล่ะพระขึ้นธรรมะเทศ เราก็ไม่ฟัง เด็กเนี่ยไม่สนใจฟัง ก็เล่นก้องแก้งก้องแก้งเครื่องดนตรีก็เคาะป๊กแป๊กป๊กแป๊กลงไป เนี่ยส่งเสียงกลบ หูจึงไม่ค่อยดีข้างหนึ่ง เนี่ยอานิสงส์นะ มันให้ผล เป็นอย่างนั้นเพราะว่าเอาพระเขาเทศ เรื่องอานิสงส์บวชให้นาคฟังอะไร นาคก็ฟังหลับบ้างฟังบ้างก็เรื่องของนาคไอ้เรามันอยู่ในส่วนหนึ่งใช่ไหมล่ะ พระจะขึ้นเทศเราก็ต้องตีสาธุการ สาธุการก็บรรเลงใช่ไหมล่ะ ช่างเจ้าภาพก็จุดธูปจุดเทียนบูชาพระรัตนตรัยพระท่านก็เทศจบเทศจบแล้วก็ดนตรีก็ส่งพระกลับเชิด พระไม่ได้เต้นกลับนะพระก็เดินลงนะ เชิดส่งกลับลงลาเสร็จเรียบร้อย แต่ในระหว่างเทศเราก็ก้องแก้งก้องแก้งในเครื่องดนตรี ไม่ฟังกัน พวกบางคนก็งัดเหล้ามากินในกลางวงเด็กวัยรุ่นใช่ไหมนะ นี่มันเป็นสภาพสังคมที่ขาดครูบาอาจารย์ มีใครก็มาตักเตือนสั่งสอนความประพฤติว่าอะไรมันเหมาะมันควรมันจะเป็นบาปเป็นโทษเขาไม่ได้สอนนี่ ก็คนสอนยังกินเหล้าเลยจะทำไง ครูดนตรีเขาก็ไม่ได้ห้ามปรามลูกศิษย์ลูกหานี่ ใช่ไหมล่ะแต่ตอนหลังฉันรักษาศีลแล้ว ฉันก็ไม่มายุ่งเรื่องนั้นเวลาฟังธรรมนี่ก็ตั้งใจฟังธรรมพระท่านเทศไปก็ตั้งใจท่านฟังท่านเทศไป พวกมันจะกินเหล้ากกเสียงกบก็เรื่องของมึงไปเลย ตอนหลังนะแต่ว่าเราจะมารักษาศีลห้าก็ อายุ23จำได้นะอายุ23เพราะว่ารักษามา2 ปี ถึง25อายุ25 25ก็เปลี่ยนมารักษาศีล8ตลอดชีวิต รักษาได้2 ปีก็มารักษา227เนี่ยอย่างนี้ ก็ช่วงนั้นก็ยังไปอยู่ ไปครูเรียกตัวให้ไปช่วยเราก็ไปขาดคนเป่าปีขาดคนตีกลองขาดคนตีโน่นตีนี่เป่าโน่นเป่านี่ก็ขาดไปขาดไปเราก็ไปช่วย ได้ทุกชิ้น เราเก่งมั่วอยู่แล้ว เรื่องมั่วเก่ง เอามันทุกอย่างว่างั้น ที่ไม่ค่อยอยากจะไปยุ่งกับเขาก็คือระนาด ปล่อยพระเอกก็เล่นกันไป เดี๋ยวไปแซงคิวเขา เดี๋ยวหมั่นไส้เอา เดี๋ยวไม่เป็นเลยดีกว่านะ เอาที่เขาไม่ทำเราก็ไปทำ ถ้าคนเป่าปีหายาก เป่าปีในนะ
ถวายวันเกิดครบรอบ
ขอบใจลูกนะโมทนาบุญนะสมปรารถนาลูกนะ ของไม่มีคนเอาเราก็เลย ต้องประจำหน้าที่เราคนอื่นเปลี่ยนไม่ได้เนี่ยอย่างเครื่องมืออื่นเปลี่ยนได้คนนู้นไม่มาคนนี้เปลี่ยนคนนู้นไม่มาคนนี้เปลี่ยน เราไม่มาครูต้องไปเป่าเอง คนอื่นไม่ได้ อย่างเงี้ย เราก็จะไปช่วยลดภาระของครูเพราะครูอายุเยอะแล้ว เป่าเดี๋ยวจะตายคาปีนะ เอาปีใช้ลมเยอะ เธอถ้าเธอไปเห็นเขาเป่าในแก้มสองแก้มมันบวมมันอึ่งอ่างอ่ะ เวลาอึ่งอ่างพองตัวแบบนั้นแหละบวม นั่นคนเป่าปีหน้ามันดูไม่หล่อหรอก นะมันไม่น่าดูไง เป่าปีไม่เหมือนคนตีระนาดมันพระเอกเนี่ยยิ้มตีเลย แต่เราแต่งหน้าแต่งตามก็ดูดีมันก็ตีสง่างามใช่ไหมล่ะแต่เป่าปีมันไม่ต้องดูงามไม่ได้แล้วเพราะว่าหน้ามันบอกไม่ได้ยี่ห้อ เวลาเป่ามันก็บวมสองข้างเงี้ย พอแฟบเดี๋ยวบวมเดี๋ยวแฟบอย่างนี้นะมันต้องเป่าอย่างนี้ ก็ มันเป็นชีวิตที่เละเทะเทะเทะเหมือนสัมภเวสีไปช่วงหนึ่ง ไม่ได้สาระไม่ได้ประโยชน์ ถึงเราจะรักษา ศีลห้าได้แล้วรักษาศีลแปดตลอดชีวิตแล้วก็จริงนะ แต่ว่าชีวิตของเรามันก็ยังไม่มีแก่นสารสาระ เพราะเราไม่รู้ว่าเราจะอยู่ไปทำอะไรวันวันวันหนึ่งคืนหนึ่ง ก็อยู่อย่างคนที่ ปฏิบัติ ในวัดปฏิบัติที่เรามีนะเช้าทำวัดเช้า สายหน่อยเราก็จะเรียนกรรมฐาน ช่วงเวลาที่ว่างจากนั้นเราก็ช่วย คุณแม่เราทำงานการงานของเขา เสร็จจากนั้นธุระของเขาเสร็จเราก็เสร็จเราก็เตรียมอาหาร เวลาเข้ามาเราก็เอาอาหารให้เธอได้ทาน มันเป็นกิจวัตรเนี่ย คนอื่นเขาทำก็จริงแต่ว่า เราจะทำของเราพิเศษ อาหารนั้นคุณแม่ชอบเราก็จะไปเอาของในเรือเธอนั่นแหละ เอามาปรุงอาหารเสร็จแล้วก็จะแบ่งไป แบ่งไว้คุณ แบ่งถวายพระก่อนที่เหลือก็ให้คุณแม่ก็จะไปเข้าไปในวัด ไปเอาข้าวต้มกระดูกหมูอ่อนใส่กุ้งตัวโต แล้วก็จิกเข้ามา เอามาแล้วบอกแม่ขอนะแต่ว่าตอนหยิบไม่ได้บอก หยิบมาก่อนเดี๋ยวเขาจะคิดไงเราไม่รู้ใช่ไหมล่ะแต่เราก็เลือกมาแล้วตัวโตๆ กุ้ง ข้าวต้มกุ้งกระดูกหมูอ่อนก็ต้มกุ้งกระดูกหมูอ่อนเกือบทุกครั้งถ้ามีโอกาสถ้ามีนะเราก็ทำแล้วเอาไปถวายพระ แล้วก็จะแบ่งให้คุณแม่ทานคุณแม่ชอบทานแล้วก็จะทำให้คุณแม่กินไอ้เราไม่ พ่อครัวเสือก คือเสือกทำให้มันเราไม่อยากที่จะไปพึ่งคนอื่น เราก็ทำ ไอ้ทำครั้งแรกเลยในชีวิตเลย แต่พูดภาษาเราก็แดกไม่ได้เลย ไอ้กินไม่ได้ยังพอทุเราใช่ไหม ไอ้นี่ไม่ได้เลยจะได้ยังไงแหละเธอคิดที่บัดช่อตำลึง ไอ้สับหมูกับกระเทียมพริกไทยเนี่ยยังพอเป็น ไอ้เราก็คิดแค่นั้นนะว่า ไอ้หม้อเมื่อมันมีกระทะ เราก็ลงกระทะเลยผัดหมูกระเทียมพริกไทยเสร็จเรียบร้อยเอาน้ำใส่เสร็จ ไอ้นั่นแหละ ไอ้อะไรตำลึงไม่มีเด็ด ยาวยังไงก็ลงกระทะอย่างนั้น คิดได้ยังไงลองนึกเราคิดได้ยังไง ฮะ ก็คงใส่ปากแล้วลูดเอาเอง แล้วนึกย้อนหลังก็ขำตัวเองทำไปได้ยังไงวะเนี่ย คุณพ่อชมเปราะ ลูกชายโอ้ย หันมาทำกับข้าวให้พ่อแม่กิน กินกันมันจะกินยังไงลองนึกดู ตำลึงยาวเป็นม้วนอย่างเงี้ย อยู่ในชาม นั่นแหละครั้งแรกเวลาหุงข้าวก็ ชิมกันปาก สับปะร้อนเนี่ย มันต้องชิมตลอดเพราะไม่รู้ข้าวจะสุกตอนไหน พอมันเดือดเดือดนะแล้วก็ตักข้าวมาชิมดูกรุบๆยังไม่ได้ลงต่อ สมัยก่อนมันเป็นหม้อหุงเตาถ่านนะ มันไม่ได้เหมือนสมัยนี้กดปุ่มอย่างเดียวนี่ วันน้ำก็แช่นิ้ววัดนิ้วขนาดนี้พอแล้วก็กดปุ่มใช้ได้ นั่นสมัยก่อนไม่ใช่ก็ต้องหุงข้าวก็ต้อง จุดไฟถ่านเตาถ่านนะใส่หม้อเข้าไปต้มเคี่ยวไปเรื่อยใครจะไปรู้มาตอนไหนมันสุกก็ต้องชิม เขาสอนว่าชิมนะลูกเดี๋ยวไม่รู้มันสุกหรือไม่สุก ก็ชิมจนปากนั่นแหละ ร้อน เอาเสร็จก็เทน้ำข้าวออกดงใช่ไหมรู้จักดงไหมเอง ดงข้าวรู้จักดงก็อุ่นให้น้ำที่มันเหลือแฉะๆในหม้อมันค่อยๆระเหยไป เขาเรียกว่าดง ดงเขย่าเขย่าหมุนซ้ายเอียงขวาเอียงหน้าเอียงหลังอย่างเงี้ยเลย จนฝ่ามันจะ ใช้ได้ ไปหุงเป็นกลางนา ไอ้ก่อนเด็ก ไปอยู่นากันครับเขานะ เราเด็กเราเล่นเราทำนาไม่เป็นอย่างเด็ก แล้วก็ไม่เคยทำนาเขาเลย เขาเลิกซะแล้ว เราเริ่มโตนิดหน่อยเขาก็เลิกนะตอนนั้นเด็กๆใช่ไหมล่ะเขาจะเอาเราไปด้วย เราก็เห็นก็ทำแต่ตอนหุงข้าวเขาไปทำนาเกี่ยวข้าวแล้วก็ เขาว่าไอ้หนูหัดหุงข้าว ทำอย่างนี้นะอย่างนี้นะลูกนะ อันแรกครั้งแรกชิมจนปากร้อนไปเลย <laughs> ข้าวมันร้อนนี่นะ ที่เล่าให้ฟังคือชีวิตไม่มีสาระ กว่าเราจะเริ่มมีสาระก็ตอนที่มาที่บวชกับหลวงพ่อเนี่ยแล้วชีวิตกูมีสาระเลยก็ตรงนี้ว่ามันเกิดใหม่ เกิดใหม่ทุกอย่างมันใหม่หมดสำหรับเรานะถึงเราจะพอมีพื้นฐานฟังหลวงพ่อมา 4-5 ปีใช่ไหมล่ะ มาเจอท่านมาปี26เนี่ย26แล้วก็ค่อยๆได้ศึกษาเรียนรู้ไปเรื่อยๆเอาจริงเอาจังก็ตอนอายุ23ตอนนั้นนั่นเอาจริงเอาจังแล้ว23 24 25 26 27อย่างเงี้ยนะ4 ปีแล้วถึงจะ บวช ตอนมาบวชเนี่ย ถ้าไม่ได้หลวงพ่อฉันก็ไม่ได้บวช ถ้าหลวงพ่อไม่อนุญาตฉันก็ไม่ได้บวช เพราะฉันถือนิมิตมาจากบ้านเลยว่า ถ้าหลวงพ่อพูดคำแรกเป็นคำอื่น คำท่านนะถ้า พี่บอกว่า น้องจะขออนุญาต น้องมาบวชตั้งใจจะมาบวช แล้วท่านเป๋ไปเรื่องอื่นนะคำเดียวที่ออกจากปากท่าน ฉันจะไม่บวชตลอดชีวิต ฉันคิดอย่างนั้นมาตั้งแต่บ้านเลยนะ พอพี่สาวก็เอ่ยปากปั๊บพ่อบอกไปนู่นลูก ไปติดต่อเขานู่น คำเดียวเหมือนกัน <laughs> ก็ต้องบอกว่าได้บวชเพราะหลวงพ่อเพราะเราเอานิมิตจากท่าน แต่ท่านไม่ เราก็ ไม่มีวาสนาเพราะเราไม่ได้อยากบวช เพียงแต่มันร้อน ใจมันรุ่มร้อน มันถูกบีบคั้นให้เราอยู่ไม่ได้ มันทำให้เรารำคาญเสื้อผ้ารำคาญผมรำคาญ เสียงดนตรีรำคาญการเล่นดนตรีมันไปหมดเลย อะไรที่มันเป็นตัวฉุดให้เราอยู่กับ โลกเขานะมันริดรอนเราหมด ไอ้นั่นไม่ดีไอ้นี่ก็ไม่ดีไอ้นั่นก็น่าเบื่อหน่ายไอ้นี่ก็โอ้อึดอัดอึดอัดอึดอัดอยู่ไง เหมือนเราอยู่กับเขาไม่ได้ เรา เคยใส่เสื้อผ้าก็ชุดนั้นเปลี่ยนชุดนี้เปลี่ยนแล้วก็ปกติของพวกเราที่เธอทำกันอย่างนี้ แต่เราไม่ได้แล้วช่วงตอนนั้นไม่ได้ ทำไมต้องมาเปลี่ยนนะทำไมต้องใส่นั่นทำไมต้องมานั่งซักทำไมต้องมานั่งทำไอ้นั่นผมทำไมต้องมานั่งหวีต้องดู มันไปหมดอะไม่รู้อะไรมันทำให้เราคิดก่อนหน้านั้นไม่เห็นมีเรื่องคิดอย่างนี้ เรายังเพลินสนุกไปดนตรีเราก็เพลิน ไปเขาเรียกไปช่วยให้ครูท่านมีความสุขนะตอบแทนคุณท่านบ้างเราก็ไป อยู่กับแม่เราเราก็ได้ตอบแทนคุณแม่เราได้ดูแลแม่เราบ้างนะอาหารการกินบ้างอะไรอะไรที่ช่วยได้เราก็ช่วยทำไป อยู่แค่นี้ก็พอแล้ว ศีลแปดตลอดชีวิตไม่ต้องมีใครมาผูกพันกับเราเราไม่ไปยุ่งกับใครใช่ไหม อยู่อย่างนี้พอใจ แต่มันไม่ได้มันร้อนใจมันเล่าร้อนถูกบีบหมักๆเข้านะ ขณะที่เคยเล่าว่าเป่าปีมันเคยสนุกมันก็ไม่สนุก นิ้วเนื้อเราเคยวางแนวปีแล้วก็วางแบบไม่ต้องเกร็งไม่ต้องบีบตัวนะนี่มันต้องยังไงไม่รู้ มันทำให้เรารู้สึกมันปวดนิ้วก็ปวดเจ็บก็เจ็บ ลิ้นก็ต้องแตกเลือดก็ไหลออกไปปีทรมานกินข้าวก็เจ็บแสบปวดเจ็บนี่มันว่าลิ้นมันแตกเจอเผ็ดเจอร้อนเนี่ยก็เจ็บแสบอย่างเงี้ยโอ้ ชีวิต มันหดหู่กับชีวิตว่าทำไมชีวิตมันเดือดร้อนมันวุ่นวายมันไม่มีความสุขเราเลยเราอยู่หาความสุขไม่ได้เลย มันก็จะมีเสียงคอยรบกวนประสาทเราอยู่เรื่อยเราเป็นโรคประสาทหรือเปล่าไม่รู้ ตอนนั้นนะ เพศฆราวาสอยู่ไม่ได้เพศฆราวาสอยู่ไม่ได้พูดอยู่นั่นแหละ พูดอย่างน่ารำคาญอ่ะ คนรำคาญนี่ก็เถียงมันนี่ ทำไมจะอยู่ไม่ได้เนี่ยฉันก็อยู่ได้ทำไมอยู่ไม่ได้ มันต้องผิดตรงไหน อยู่อย่างนี้สบายดีออกอยากไปเที่ยวก็ไปเที่ยวอยากกินอะไรแล้วก็ทำกินเอง ถูกไหมล่ะ เงินเงาเราก็ไม่จำเป็นต้องหามากเพราะเราไม่ได้ใช้อะไรเราไม่ได้อยากไปเที่ยวไหน เรื่องเที่ยวตัดไปนะ ไม่เรื่องแต่งเนื้อแต่งตัวเราก็ไม่ยุ่งกับมันเท่าไหร่มีอะไรก็ใส่ไปตามเรื่องของเรา ง่าย อยู่ง่ายกินง่าย ไม่มีเรื่องต้องจับจ่ายใช้สอยไม่มีเรื่องเที่ยวไม่มีเรื่องแสวงหาอะไรมาประดับประดาตัวเองไม่มี เพราะไม่รู้จะทำอะไรอยู่ไปวันๆปฏิบัติของเรา ว่าอย่างนั้น แต่ก็แพ้เขา แพ้เวรแพ้กรรม ลากมาเจอพวกเธอเนี่ย แพ้เวรกรรมแท้ นี่เป็นหนี้กันตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย ฉันเป็นหนี้เธอตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย ก็ลากเข้ามาเนี่ยมาเป็นพระจนได้ ไอ้ที่เรื่องแปลกกว่านั้นก็ตรงที่ ไอ้ตอนฉัน ออกจากพระโบสถเสร็จแล้ว แล้วฉันก็เข้าไปกุฏิที่เขาจัดให้ มันยังทรงชุดรัดอยู่ ไอ้พอเข้ากุฏิปั๊บเฮ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ยอะไรวะ งง เฮ้ยกูเป็นพระได้หรอวะเนี่ย เธอคิดว่าความคิดแบบนี้มันจะเป็นไปได้ยังไง ทำมาตลอดเนี่ยนะ บวชอะไรก็ทำมาเสร็จสับเรียบร้อยพอเข้ากุฏิเฮ้ยอะไรวะหัวกูไม่มีผม เฮ้ยกูใส่เสื้อนี้เป็นพระแล้ววะเนี่ย ตลก เหมือนผีจับยัดไงไม่รู้ <laughs> ก็คงว่าไอ้นี่มันดื้อ เห็นไม่บังคับมันไม่เอา เลยต้องบังคับให้มัน มาเป็นพระให้ได้ อย่างเหมือนอย่างนั้นเลยแหละ ก็เราไม่คิดอ่ะคือมันไม่คิดว่าการอยู่อย่างนี้มันจะมีประโยชน์อะไรกับเรา ทางเลือกชีวิตเรามันมีทางเลือกอื่น เราอยู่อย่างพรหมจรรย์เราก็อยู่ได้ไม่เห็นจะเดือดร้อนอะไรถ้าปฏิบัติให้ได้มรรคได้ผลเราก็ปฏิบัติได้ เพราะว่าหลวงพ่อสอนแล้วนี่ ฆราวาสก็ทำได้ ทำได้ยันอรหันต์เลยเนี่ยทำไมเราจะทำไม่ได้ใช่ไหมล่ะ ก็เราก็มีเวลาของเราปฏิบัติวัดปฏิบัติของเราเราก็ไม่ขาดปกติถึงเวลาทำวัดถึงเวลาเจริญกรรมฐานถึงเวลาทำอะไรเราก็ทำเป็นกิจจลักษณะของเราทุกวันทุกวันเรื่องยุ่งวุ่นวายในโลก ที่เขาหลง อะไรกันเราก็ไม่ไปกับเขา เราจะปฏิบัติด้วยตัวของเราเองเราก็คิดว่าไม่เกินวิสัย ไม่ได้ยากเกินไปมองแล้วไม่ยาก มรรคผลไม่ใช่เกินกำลัง ตำราพอสอนไว้นะ มันชัดเจนอยู่แล้ว เราเดินตามนั้นไปเดี๋ยวเราก็ถึง แล้วเราก็อยู่อย่างสบายด้วยนี่ไม่มีเรื่องบีบคั้นเราอยากจะกินเราก็กินแค่เที่ยงปั๊บเราก็เลิกก่อนนั้นอยากกินอะไรเราก็ไปหาเอา ชอบใจแล้วเราก็ทำของเราเองก็ได้ ฉันไม่ค่อยชอบพึ่งใครเขา เราก็พยายามฝึกเราพึ่งตัวเองเนี่ยว่าละอะไรไม่เป็นก็ทำมันไปอะไรไม่เป็นก็ทำไปเดี๋ยวมันก็เป็น เป็นแล้วเราก็อยู่คนเดียวได้ไหม ได้ไม่อดตายไม่มีใครทำให้เรากินแล้วก็ทำกินเองได้ มันง่ายไม่ลำบาก แต่เวลามาเป็นพระในพระศาสนาแล้ว ทุกอย่างมันเริ่มต้นใหม่หมดในชีวิต นับหนึ่งเลยนะ ที่แล้วแล้วมาเนี่ย ไม่ได้เอามาใช้เลยนะ ใช้ใหม่ทุกอย่างใหม่หมด กินก็ต้องพิจารณา อาหารทุกอย่างเราจะมาคิดเห็น อย่างที่เราเคยคิดเคยเห็นเคยสัมผัสแต่ต้องอย่างนั้นไม่ได้ใจเราดึงใจอย่างนั้นไม่ได้ท่านบอกแล้วว่าปรับ ลงอเวจีมหานรก โอ้ ไอ้เรื่องนี้ใครจะยอมตก อะไรใช่ไหมล่ะ โดนผลักกระเด็นมาอยู่อย่างนี้ปั๊บให้ตกนรกนี่ มันจะซวยมั้งชีวิตเราเนี่ย ไม่กล้าเสี่ยง ไม่เสี่ยงเราก็เริ่มกินแบบกินอาหารแบบไอ้จระเข้แล้ว พอว่างั้น มีอะไรก็กินส่งเดชเวลาก็นั่งฉันด้วยกันใหม่ๆแล้วก็นั่ง สายตาก็จ้องอยู่เท่านี้ไม่เอียงซ้ายไม่เอียงขวาไม่มีเหล่ไปไหน ข้าวก็คดเท่าที่พอหมด กินเอารู้สึกอิ่มฉันก็เลิกผอมกว่านี้อีกนะ นี่ยังไม่ถึงขั้นผอม เช่นเป็นอย่างเงี้ยเพราะว่าเราฉันได้น้อย เช้ากินก็ต้มได้หน่อยกลางวันกินได้อีกหน่อย อย่างเงี้ย มันยังกินไม่ลง หลายวันผ่านมานะ กินอาหารมันรู้สึกมันไม่อยากเอาอะไรลงไปในท้องไอ้นิดนั่นนิดไอ้นี่นิดเขาทำอาหารก็น่ากินทั้งหมดอะแต่มันได้นิด นิด มันก็เลยแฟบอย่างเงี้ยยังไม่ได้เป่าลมสองทีเดี๋ยวก็พองได้ ไม่ยาก หนังมันยืดได้เดี๋ยวมันพองเอง ก็กินง่ายๆนิดๆหน่อยๆอิ่มเลิกอิ่มแล้วเลิกอิ่มแล้วเราก็เลิก ปฏิบัติเราก็เคร่งครัดเอาเป็นเอาตาย ใหม่ๆเป็นอย่างนั้นใช่ไหมล่ะ เลยถามว่าจะบวชไหมล่ะจะบวชให้ ทักกันแต่เช้าแล้วเนี่ย ยังไม่มีเซเยสเลย